โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ชอบเขาแหละ ชอบเขาแหละ
ชานมยาเนียน
ชอบเขาแหละ ชอบเขาแหละ
นี่ เอ้ย เฮ้ย
ออกกำลังกายแต่เช้าเลยเนาะ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ วันนี้ขึ้นรถไถแล้วครับท่านโอ้โห วันนี้คันใหญ่เลยครับวันนี้คันใหญ่ วันนี้คันใหญ่ครับ เขาจะให้ผมขึ้นหรือเปล่า จะให้ผมขึ้นหรือเปล่า ยายจะให้ขึ้นไหมวันนี้ยายจะให้ไปป่าข้าวโพดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะให้ขึ้นไหมวันนี้
โอ้ยอย่างอย่างดี
อันน่ะ พี่นายเก็บ
ดูละ
เก็บโยนขึ้นมาดู
อย่างเบน เล็ดๆแล้ว
เก็บโยนเก็บขวดโยนมาดู
นะ
เขาจะให้ขึ้นนะไหมวันนี้ หือ ออนิวขึ้นปุ๊บยางแบนเลยเห็นไหมน่ะ โอ้ต้องเอาไปปะยางก่อน มาลงมาแล้วมามา มาลงมา มาลงลงลง ลงดีกว่ามา ลงแล้ว ลงลง
งานเขาแล้ว ยัง เออ
อ๋อนิวทำยางรั่วเว้ย
รั่วแล้วนี่ นิว
ไปลงมาลงมา นิ่ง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  อ๋อนิว
ชอบใจ มาลง
อยู่เฉยอยู่เฉยมานี่มานี่มานี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้นกใหญ่ด้วยไหม
ชอบเขาแหละ
นิ่ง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 โอ้อันนี้คันใหญ่ด้วย นี่มานี่
เออโอ้โหคนขับคนขับ เออ
หล่อ
เออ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 
นั่งลงนั่งนั่งนั่ง นั่ง หล่อหล่อหล่อผมหล่อผมหล่อผมหล่อนะ มาดเข้ม ไม่เกรงใจใคร
ดุดันไม่เกรงใจใคร ดันไม่เกรงเห็นมันเงยหน้าขึ้นเลย
นิว อ๋อนิว ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่เห็นหน้าเลย นี่นะแค่สิบห้าวินี่นะ นิว ว้าย นายแบบรถเทรลเลอร์
ชอบอันนั้นมันหล่อมัน ไก่มันหล่อมันเถอะ
โอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดอือหือ อือหือ
เบื้องหลัง
อืม
มาลงมา มาลงมา
เอานิว
มา
นิว
ลงมา
นิว
ลงมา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 
นิว
มันก็ไม่หันหน้า
นิว นิว โอ้ยอุ้ย นิว
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย
วะ นายแบบเทรลเลอร์เปล่าวันนี้ ฮะ เอาเร็วเอาเร็ว ไปลงไปไปบ้านไอ้ป้อมไป ดุดันไม่เกรงใจใคร เอาเอาลงดู จะลงไหม โอ้ขึ้นหลายขั้นเถอะเว้ยวันนี้
ตก ตกใจ
เร็วลง
มาลงดีกว่ามา มา
เขาจะไปทำงานแล้วเร็ว
เถอะ
มาเร็ว
มาเร็ว
ลงลง เล่นตัวอีก
มีพื้นที่อยู่พอได้ขึ้นได้อยู่นี่
เล่นตัวอีก
มีพื้นที่พอขึ้นได้อยู่นี่ ไปลงไป
มานี่มา ลงมา ลงมา แหมกระโดดลงมามาเนี่ยนี่
ไม่ทัน มาเร็ว ดูมืออะไร
มานี่นะ
หนึ่งสอง
เอาไปขึ้น เร็ว
เนี่ย มา